วิธีที่ทำให้คุณเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์เกินต้านนั่นก็คือนะคะคุณเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง มั่นใจยังไงนะคะ คุณจะไม่สนว่า คนอื่นเขาจะชมคุณหรือไม่ หรือว่าคุณจะฟังคำตัดสินจากใครคุณไม่สนเลยนะคะ แต่ว่าในขณะเดียวกันคุณจะรู้สึกภูมิใจว่าคุณเนี่ยมีดีอะไร คุณรู้นะคะว่าคุณเนี่ย มีดีแบบไหนโดยไม่ต้องรอให้คนอื่นมามาชมในตัวเอง คุณรู้สึกภูมิใจแล้วก็มีความสุขได้ด้วยตัวเองนะคะ แต่ในขณะเดียวกันคุณก็ไม่ใช่ว่ามั่นใจจนแบบว่าไม่ฟังใครไม่ใช่นะคะ คุณก็เห็นความสวยงามของคนอื่นด้วยเช่นกัน คือเมื่อไรที่คุณรักตัวเอง คุณจะรู้สึก fulfill ในตัวเองเนาะมีความสุขเสร็จแล้วคุณก็จะ เห็นคนอื่นนะคะ มีความสุขในแบบฉบับของคนอื่นนะคือเรียกว่าคุณจะเห็นความสวยงามของคนอื่นได้เองอัตโนมัติ นี่แหละค่ะ พอคุณรู้สึกแบบนี้ได้นะคะ คุณจะเป็นคนที่มีออร่าโดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ สุดยอดขนาดนี้นะคะเพราะฉะนั้นลองดูนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเห็นคุณค่าในตัวเองเมื่อไหร่ รู้สึกว่ามีความมั่นใจ แล้วก็ไม่ได้รอคำชื่นชมจากคนอื่น หรือว่าไม่ได้สนใจคำตัดสินว่าคนอื่นจะมองเรายังไง แต่ว่าวันนี้เรารู้สึกมีความสุขในตัวเรา แล้วก็มองคนอื่นนะคะ เป็นความสวยงามด้วย แค่นี้คุณก็เป็นคนที่มีเสน่ห์เกินต้านทานแล้วค่ะ